สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามว่า อยากได้มือถือทนทนงบประมาณ ห้าพัน เนี่ยซื้อรุ่นไหนดีอันนี้ต้องบอกวันเวลาไว้ตัวหน่อยตอนนี้เดือนมกราปีหกหกนะจ๊ะทำไมต้องบอกวันเวลา นับจากเวลานี้ไปมันก็เปลี่ยนพี่เดี๋ยวมีรุ่นใหม่มาทับรุ่นอะไรวุ่นโอ้วุ่นวายก็ก็จะไปอีกรุ่นแล้วอ่านะอ่ะอัน รุ่นรุ่นโทรศัพท์ที่เอามาแนะนำให้อย่างแรกต้องออกตัวก่อนเขาบอกว่ามือถือทนทน ให้เอามาสักสองรุ่นรุ่นอื่นก็ไม่ต้องน้อยใจนะผมผมมีความรู้สึกต่อสองรุ่นนี้ว่า มันน่าจะทนนะแม้หนึ่งในสองรุ่นสองสองยี่ห้อที่เอามาให้ดูเนี่ยนะ คนใกล้ตัวผมนี่เกลียดมากเลยทำไมอ่ะ คือซื้อมายังไม่ทันไรมันก็ต้องซ่อมอ่ะ <laughs> เข้าใจป่ะมันมันอาจจะไม่ไม่ work สำหรับเขาแต่ผมมีความรู้สึกว่า อืมมันก็ work กับคนอื่นนะเพราะฉะนั้นยี่ห้อที่เอามานำเสนอเนี่ยอืมคุณไม่รู้คุณมีบุญวาสนากับยี่ห้อนั้นหรือเปล่า ต้องบอกอย่างนั้นเลยซื้อซื้อโทรศัพท์นี่บางทีมันอาศัยบุญวาสนาเหมือนกันนะว่าใช้ไปได้ทนทานแค่ไหนอะพี่ถ้าพี่ไม่มีบุญวาสนาสองยี่ห้อนี้ก็อืมพี่ก็คงต้องผ่านนะผมบอกไม่ได้เหมือนกันว่าพี่มีบุญวาสนากับยี่ห้อไหนถามว่ายี่ห้อไหนมันก็ไม่เขาก็ไม่บอกไงใช่ไหมเขาให้เลือกให้อ่ะอ่าถ้าเอาในความรู้สึกผมอ่าในความรู้สึกผมถามผมผมว่าของยี่ห้อนี้ผมว่าโอเคนะสำหรับผมนะอ่าคนอื่นผมไม่รู้ผมไม่รู้อ่ะเรามาดูว่า เอารุ่นไหนมาบ้างเอาอย่างเอาอย่างแรกก่อนเอาถูกถูกถูกกว่างบ ห้าพัน ลงมาสักหน่อยนึงเพราะว่ายี่ห้อนี้มันไม่มีคาบลูกคาบดอก <laughs> เป็น vivo Y สองหนึ่ง อ่าต้องบอกเป็น สี่จี เพราะพี่เขาไม่ได้กำหนดเป็น ห้าจี มาผม ห้าจี มันก็ไม่ได้จำเป็นหรอกมันจะเอาไปทำอะไรล่ะอ่าอันนี้มันเป็น ซี พี ยู เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ Helio พี สามสิบห้า อ่านะคะแนนที่ได้เนี่ยห้าสิบเจ็ดคะแนนก็ ก็เยอะอยู่นะไม่ใช่น้อยเอ่อหน้าจอ หกจุดห้า หกจุดห้าหนึ่ง มีหนึ่งด้วย หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วอ่าหน้าจอเป็น แอล ซี ดี ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะอ่าก็อืม ราคานี้ก็อย่างว่านะถ้าไม่ใช่มือถือตกรุ่นมันจะเป็น มันจะสู้แสงไม่ค่อยได้ ทำไมอ่ะอ่าอีกอย่างที่เลือกรุ่นนี้มาก็ด้วยเหตุผลคือ พี่เขาต้องการมือถือทนๆถูกไหมอ่าผมถ้าถ้าเป็นแนวความคิดผมผมมีความรู้สึกว่าโทรศัพท์มันก็ต้องรุ่นที่มันที่จะเอานำเสนอมันก็ควรจะใหม่หน่อยมันก็ควรจะมีประกันเพราะตอนมือถือตกรุ่นมันไม่มีประกันเนี่ยอืม <laughs> เข้าใจไหมคือมันเสียขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ทน <laughs> มันเอาไปเข้าศูนย์ไม่ค่อยได้อ๋อถ้าพี่อยากได้ทนๆก็ ให้มันใหม่หน่อยละกันอยู่ในประกันหน่อยอ่ามันจะดีอยู่เรานานๆอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ไม่ได้หมายไม่ไม่ได้หมายความว่ามือถือตกรุ่นมันจะไม่ทนนะผมผมแค่มีความรู้สึกว่าเออถ้าพี่อยากได้แนวนี้ก็เอาใหม่หน่อยละกันนะอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ไม่ได้บอกนี่ใช่ไหมเออเช้ามือตกรุ่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่าเราก็เอาใหม่หน่อยอันนี้ใหม่หน่อยอ่าใหม่หน่อยก็ความหนาแปดมิลน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดสิบสองกรัม แรมเนี่ยสี่ แรมสี่รอมหกสิบสี่กล้องหลังสิบสามล้านบวกสองล้านกล้องหน้าแปดล้านถาดซิมเนี่ยเป็นแบบ Triple Slot ใส่ได้สองซิมพร้อม Micro เอส ดี card ถือว่า โอ้ก็มือถือในรุ่นล่างๆก็มันก็มักจะเป็นอย่างนี้แหละผม ขืนใส่ได้สองซิมคงได้ด่าขลมเลยนะว่าเออพี่ผมซื้อมือถือรุ่นล่างความจำในเครื่องมันก็น้อยอยู่แล้วพี่ยังไม่ผ่านไต่ micro เอส ดี card อีกเหรออะไรอย่างเงี้ยนะอ่าโอเคแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมตามสเปคที่ต้องการมันอยู่ได้ทนทานนานไปทั้งวันใช้ชาร์จตอนเช้าปั๊บใช้ถึงเย็นแล้วชาร์จใหม่อีกรอบได้เลยสบายใจอืมแต่บอกว่าอย่าไปใช้สองวันสามวันถ้าสองวันสามวันพี่ต้องอืมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะพี่เข้าใจความหมายไหมอ๋อพี่ดูพี่ดูตัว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 พี่เองแล้วกันเออถ้าใช้แล้วแบตเตอรี่ข้ามวันไปแล้วพี่ยังเหลืออยู่ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังพอได้ใช้สองวันมั้งเออพี่ดูเอาก็แล้วกันแต่ถ้าเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แนะนำมาชาร์จไปเถอะพี่เพราะเวลาชาร์จหนึ่งรอบมันนับนับ cycle ครึ่ง cycle เท่านั้นเองเออไม่ไม่ได้ลงมาต่ำกว่าหกห้าสิบอ่ะไม่ลงมาต่ำกว่าห้าสิบพี่ชาร์จมันก็ครึ่ง cycle นั่นเองเพราะฉะนั้น ชาร์จไปเถอะเพื่อความสบายใจเผื่อวันรุ่งขึ้นเกิดเกิดเกิดคึกเกิดคึกขึ้นมาใช้หนักเดี๋ยวมันแบตมันไม่พอไม่ใช่อะไรหรอกเออมันเหลืออยู่แค่ห้าสิบห้าห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองอะไรกันแม่พี่ชาร์จไปเถอะเออนะอ่าอีกอย่างหนึ่งอ่าเขาถามเรื่องราคาราคานะราคาก็ตอนที่วางตลาดเนี่ยกันยาหกสี่ ตอนวางตลาดก็ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทตอนนี้เห็นราคาเอามันทำไมถึงมีสองราคา โอเคอ่าอธิบายก็อ่าราคาแรก สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเห็นราคา ในมาบุญครองเป้พี่จะซื้อราคาถูกๆนี้ไปมาบุญครองนะแต่ถ้าถ้าพี่ไปหาซื้อในอินเทอร์เน็ตก็เห็นอยู่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ ไปหาเอาก็แล้วกันบวกลบกว่านี้นิดหน่อยแล้วแต่ความสามารถเป้นะข้างล่างนี่คือของที่อยู่ในกล่องมีสายชาร์จ เป็นสายชาร์จ ยู เอส บี ยู เอส บี อะไรมาพร้อมเออก็คงไม่ได้เคี่ยวมันได้ทันดูว่า ยู เอส บี ใส่อะไรช่างมันเถอะไม่มีปัญหาเราเป็นสายชาร์จของมันนี่หว่าหัวชาร์จสายชาร์จมาเรียบร้อยอ่านะมีเข็มจิ้มซิมมีเคส ซิลิโคนใสให้แล้วก็มีฟิล์มติดกันรอยมาเรียบร้อยคือของในกล่องก็ครบยกเว้นหูฟังไม่มีให้ก็สมัยนี้เขาให้ไปซื้อเองเพราะลูกค้าเรื่องมากก็ผมไม่รู้อยากได้หูฟังดีๆแถมมาไม่ดีก็ว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่รู้เหมือนกันอ่ะไม่เป็นไรก็ไปหาหูฟังเอาแล้วกัน เออปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้อะแต่ผมใช้นะผมค่อนข้างใช้เยอะเหมือนกันนะนะอ่าแต่ช่างมันอ่ารุ่นนี้ก็แนะนำอ่าถ้าจะรุ่นต่อไปอ่ารุ่นต่อไปค่อยนำสองรุ่นใช่ไหมอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Samsung เอ หนึ่งสาม อันนี้ก็ สี่จี เหมือนกันนะพี่ไม่ได้เป็นเรื่อง ห้าจี นะ ห้าจี แพงกว่านี้โอเคไหม ซี พี ยู และที่สำคัญถ้าเป็น หนึ่งสามห้าจี เอ หนึ่งสามห้า จี ของ Samsung เขาเนี่ยนะ ซี พี ยู อีกตัวหนึ่งเลยคนละตัวนะพี่นะอ่าตัวนี้ สี่จี ก็เป็น Exynos แปดห้าศูนย์ ก็เป็น ซี พี ยู ของตัว Samsung เองนะอ่าคะแนนที่ได้เนี่ยหกสิบเอ็ดคะแนนสูงกว่าแพงกว่าสูงกว่านิดหน่อยเมื่อกี้ห้าเจ็ดตอนนี้หกหนึ่งนะหน้าจอ หกจุดหก นิ้วหน้าจอ พี แอล เอส แอล ซี ดี เป็นของ Samsung เขาเองอ่าถามว่ามันหนีตัวเมื่อกี้ไหม บอกว่าพอๆกันแหละไม่ได้ไม่ได้หนีกันหรอกเวลาเจอแดด ไม่ต่างกันไม่ต่างกันแม้แม้จะเป็น ไอ พี เอส แอล L อะไร พี แอล ไอ โอ้วุ่นวายจริงๆเว้ย พี แอล เอส ไอ พี ไอ พี เอส อะไรเออจะเหมือนกันนั่นแหละพี่เอ้ย ไม่ต่างกันเท่าที่เห็นในทดสอบเนี่ยนะความหนา แปดจุดสี่สี่ มิล น้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัมแรมเนี่ยนะมันจะดีกว่าหน่อยนะพี่ถ้ามันแพงเนี่ยก็แรมสี่รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดดูมันน่าใช้กว่าไม่สงสัยเหมือนกัน กล้องเนี่ยห้าสิบบวกห้าบวกสองบวกสองกล้องสี่ตัว เยอะเหลือเกินกล้องหน้าแปดล้านถาดซิมก็แบบเดียวกันเป็น triple slot แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมโอเคไหมอ่า อ๋อเป็น Android สิบสองเมื่อกี้ก็ เมื่อกี้มัน Android อะไรลืมอ่านอ่านไหม หรือว่าผมไม่ได้เขียนอ่านไม่ได้อ่านก็ขออภัย Android สิบเอ็ดอ่าถ้าเป็น vivo Android สิบเอ็ดอ่า Samsung Android สิบสองอ่ามันใหม่กว่าด้วยอ่าก็ไม่รู้พี่ก็ไปตัดสินใจเอาเองก็แล้วกันวางขายเมษาหกห้าก็วางขายเนี่ยประมาณอย่างนี้นะพี่นะออกมาวางตลาดใหม่ๆก็ หกพันสี่ร้อย เก้าสิบเก้า บาทตอนนี้เห็นราคาอยู่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทไปซื้อนู่นเลยพี่มาหุ่นคองพี่ถ้าซื้อในเน็ตก็อยู่ ห้าพันห้าสิบ บาทโดยประมาณอืมเห็นต่ำสุดอยู่ประมาณเนี้ยนะพี่นะถ้าพี่จะหา ก็ไม่สุดหรอกมีอีกนิดหน่อยแต่ว่ามันอะไรไปดูเอาละกัน แล้วก็บวกลบกว่านี้เออส่วนใหญ่จะเห็นแพงกว่านี้และที่สำคัญเนี่ยในกล่องมันมีแค่หัวชาร์จกับสายชาร์จนะพี่ไม่มีอะไรเลยเคสไม่มีซิมไม่มีอ่าอันนี้ก็ ไปตัดสินใจเอาก็แล้วกันเอามานำเสนอประมาณนี้สำหรับคำถามที่มือถือทนทนงบ ห้าพัน รุ่นไหนดีผมว่าสองรุ่นนี้มันก็โอเคดีนะอืม ประมาณนี้แหละที่เอามาฝากกันแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ